นี่นะคะก็เป็นกล่องมันนะคะก็มีอยู่นี่ข้างหลังด้วย ไปห้อง615อุ้ยตื่นเต้นแรง ขอบคุณครับก่อน บ้านนี้ไปไหนก็เสียงดัง แม่ก็เอาเบียร์เพิ่มอีกกระป๋องหนึ่งเด้อ
Hokkaido Family.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่เรามาซัปโปโรนะคะก็ เรามา เอามันนะคะแล้วก็เอาผักที่เราปลูกเนี่ยมาแจกเพื่อนๆของสามีหญิงนะคะก็จะมีเพื่อนแล้วก็มีคุณครูแล้วก็มีญาติของเราที่อยู่ซัปโปโรด้วยนะคะเราก็จะมา แบบนี้ทุกปีนะคะคือปีนี้ เรามาตรงกับวันฝนตกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:48 น.นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปหาข้าวกินก่อนไปลองท้องก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยเอามันไปแจกกันจ้า พ่อบ้านพามากิน ร้านอาหารจีนนะคะ คิเรคิเรสเต หนูเช็ดสิหนูทำน้ำหกทำไมเราลูกเช็ดด้วยเออนั่นแหละเช็ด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  สวยๆเร็วเช็ดสวยๆ
帰りおかしい。
ไก่ทอดราดซอสของแม่นะคะ เด็กๆก็กินราเมงกับ เฟรนช์ฟรายนะคะ เซริโออิชิอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะเคนโตโออิชิ กินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะทุกคนอิ่มมากกินแบบไม่คิดชีวิตเลย กินเหมือนไปรบมานะคะ เมื่อกี้ก็อิ่มกันไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มเอามันไปแจกเพื่อนๆนะคะ ของสามีเนาะ เมื่อกี้สามีบอกว่าจะเริ่มต้นไปที่บ้านของอาจารย์ก่อนนะคะ เพราะว่าสามีเนี่ยตอนที่เขาเรียนชั้นมัธยมปลายเนี่ย เขาเรียนอยู่ที่ซัปโปโรนะคะ เขาก็เลยมีครู มีอาจารย์ มีคนรู้จักอยู่ที่ซัปโปโรเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยได้มาแจกมันกัน นี่นะคะก็เป็นกล่องมันนะคะ ก็มีอยู่นี่ข้างหลังด้วย เดี๋ยวเราจะ
未来さ
เอาไปแจกกันแล้วจ้า
起きれない僕のことを聞いてみないさ。
何を歌ってんの？何を歌ったの？
絶対あごきれない。
โอ้ยเราดูฝนตกเด้อ ฝนตกไม่คิดถึงคนมาจากที่ไกลเลยเด้อ กะจะ มาทำธุระด้วย กะจะมาเที่ยวด้วย แล้วฝนก็มาตกเด้อ นี่นะคะเป็นบ้านของคุณครูนะคะ ที่ สอน พ่อบ้านมานะคะ แต่เป็นคุณครูเป็นวิชาวิ่งนะคะ นั่งรอในรถนะเดี๋ยวให้พ่อบ้านเอาไปให้คุณครู
じゃあなんで待ってんの？お父ちゃんこれ大きいよ。
ไปแล้วไปแล้ว
あ
มีคนเปิดประตูแล้วจ้า คิดว่าคุณครูน่าจะอยู่ พ่อบ้านเอาเข้าไปข้างในแล้ว เซรีหนูนี่ก็วุ่นวายตลอดเลยเนาะ
あ、来てる。父ちゃんは。
เซรีหนูนี่ก็วุ่นวายตลอดเลยเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ วุ่นวายจริงๆเลยเนาะ มีการขับรถพา มาดูโรงเรียนอีกนะคะ นี่เป็นโรงเรียนที่พ่อบ้านเรียนมัธยมปลายนะคะอุ้ยสีชมพูเชีย
ピンクのがどうしたの？
ここの学校に行ってた。
นี
お父ちゃん？
่
うん、高校生。
でも。
今日
มีการพาลูกมาดูโรงเรียนสมัยพ่อเคยเรียนด้วย
自転車来てここずーっ
<laughs> ต่อไปเราจะเอามันไปให้ ญาติของเราเองนะคะ ถึงแล้วบ้านหลังนี้นะจ๊ะ
斜めに置いたら。
これ以上はいけない。
เนาะ
これ以上。
うん。こらこら。置いといて。ああ、ああ。
どこまである？痛いな。
ต่อไปก็มาที่บ้านของรุ่นพี่นะคะ เป็นรุ่นพี่สมัยเรียนของพ่อบ้านเราเองนะคะ หลังนี้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรมกันนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะค้างที่ซัปโปโรกันนะคะ1คืนนะคะ อันนี้เป็นที่เหลือนะคะ ก็เหลือประมาณกี่กล่องไม่แน่ใจ 4-5 กล่องเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้เพื่อนเขานะคะ เพื่อนที่อยู่ห้องเรียนด้วยกันนะคะ แต่ว่าพ่อบ้านจะเอาไปให้ตอนกลางคืนนะคะ ไม่ได้เอาไปให้ตอนนี้เนาะ
あ、なにこれ。
ไหนนอกโรงแรม เข้ามาในตัวเมืองแล้วหาโรงแรมอยู่เด้อ ตรงนี้หรือเปล่า อาตะ คาราคาเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะคะโรงแรมนี้นะคะ เนี่ยเอาเข้าไปเช็คอินกันจ้า ไปห้อง615อุ้ยตื่นเต้นแรง ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ไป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  โอ้ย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  เอาเอาเอาโอ้
おおお
โอ้ย
お、力が有り余っとる。
อ๋อ <laughs> โอ้ย
危ねえ。危ねえ。あれこれなんだ。あ、これ入ってたのか。
เอา ทำที่นอนเขาขาดเด้อ <laughs> ไม่มีเงินจ่ายเพิ่มเด้อ <laughs> ทางโรงแรมเขามีถุงของใช้แจกเด็กด้วยนะคะเอามาดูกันว่าของเด็กๆที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะคะ N N N โอ้ย รองเท้าเด็กค่ะทุกคน slipper นะคะ นี่เป็นรองเท้าแตะที่ใช้ในข้างในนะคะแล้วก็ นี่นะคะข้างในก็จะเป็นแปรงสีฟันแล้วก็มียาสีฟันด้วย แล้วก็อะไรนี่ เป็นฟองน้ำเอาไว้ถูตัวนะคะเวลาอาบน้ำเป็นฟองน้ำเป็ดน้อยนะคะน่ารักมากเลยก็ได้มา3อย่างนะคะ นี่เขาใส่มาในถุงแบบนี้
おい、変な靴はい。
これ誰のですかของใครนี่
たくみ。
เอ๊ะこれケントのケンนะอ้าวขอบคุณครับก่อน โกชา
あれ。
โกชาอันนี้ของใคร อันนี้ของใครของทาคุมิ
たくみ。
ไอขอบคุณครับก่อน
ここが。
うん、そうかね。
เอาของเซริกา ของเซริกาเละหมดแล้วเอาไปใส่ถุงแล้วอ่ะ คุโรวะเซริกาถุงอยู่ไหนลูกถุงอ่ะถุงหนูอ่ะคุโรวะคุโร ถุงอยู่ไหน ถุงอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นถุงอยู่หน้าทีวีเทเลบิโนไมเทเลบิโนไมนี่เอาไปเอาถุงมาเร็ว ของผู้ใหญ่เขาก็จะมีเสื้อผ้าให้ด้วยนะจ๊ะ
นี่โอ้โหใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นกางเกงตัวใหญ่มากเลย โอ้ยโอ้ยเป็นกางเกงแล้วก็เป็นเสื้อนะคะ ก็มีให้ผู้ใหญ่นะคะคนละชุดเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะคะเด็กๆบอกว่าหิวข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะ
はい。
พาเด็กๆไปทานข้าวนะคะวันนี้เราจะไปอิซากายะนะคะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะข้าวเย็นมื้อนี้นะคะไปกันจ้าทุกคนเด็กน้อยไม่เคยเข้าเมือง
合ってない。逆、手。
<laughs> เด็กน้อยเข้าเมืองปีละครั้ง พากันตื่นเต้นกันใหญ่เลยเด้อเห็นตึกเห็นอะไรใหญ่ๆ โอ้ย ตลกเด็กน้อย อย่าว่าแต่เด็กเลยแม่ก็ไม่เคยเข้าเมืองตื่นเต้นเหมือนกันนะนี่ <laughs> เราจะไปร้านนี้นะคะร้านที่3นี้นะคะ นี่นะคะร้านนี้นะคะชิโรคิยะนะคะ ไปไหนก็เสียงดังเว้ย บ้านนี้ไปไหนก็เสียงดังมาแล้วนะคะ เข้าไปกันจ้า เย้
あ、お母さんも。
โอ้ก็จะหมก
下
ใส่รองเท้าไป
上
あ、いい
แล้ว
どっち？下上どっち？
いや、
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야
これと
불러 널 야야야야
これ。
내 맘을
เอา มันชี้ถูกไหมนั่นน่ะ
만
เดี๋ยวแด มันชี้ถูกไหมนั่นน่ะ
왜 그러냐고 묻네 너 때문 에
ああ、いいね、ケリー。ああ、いいね。あ、ケン、こぼれる、こぼれる、こぼれる。いいよ。
Going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
ฟูฟูเชเอาเป่าเร็ว เอาเป่าอีกโมกะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급 한 나의 고백을 넌 거절
美味しい？
เซรีอร่อยไหมคะ
할까 두려워서
อร่อยไหนอร่อยทำไง
매번 야야야야야
ああ、いいね。
อร่อยยุเตะอร่อย
อะไร
โอ้
うん、上手。
โมไกอร่อยอร่อย อ้าวอิ่มกันแล้วนะจ๊ะเตรียมตัวกลับโรงแรมกันจ้าเดินกลับโรงแรมกันนะจ๊ะไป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  มีการพามาแวะมินิมาร์ท ซื้อขนมให้ลูกไปกิน ที่ห้องอีก <laughs> แม่ก็เอาเบียร์เพิ่มอีกกระป๋องหนึ่งเด้อ <laughs> เซรีเอาอะไรคะเซรีเอาไหน何がいい？
これ。
あ、それがいいの？
後ろ。
เดี๋ยวพ่อบ้านเอา ที่นอนเสริมออกมาเอาที่นอนเสริมออกมาเด้อ โอ้ยกะจะไปเดินกินลมชมวิวสักหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้เดินเลยฝนตกมาแบบโอ้โหอย่างกับฟ้าถล่ม ดูสภาพเด้อทุกคนอุ้ยหัวก็ยิ่ง หัวยิ่งรีบๆอยู่ <laughs> ฝนตกไม่ได้สงสารคนมาแต่บ้านนอกเลย <laughs> พากันวิ่งหนีฝนจากร้านมาจนมาถึง โรงแรมนะทุกคนทุลักทุเลมากเลยเด็ก3คนเนาะ ไม่ได้กินลมชมวงชมวิวอะไรตามที่ใฝ่ฝันไว้เลยเนาะอุตส่าห์มาเนาะได้มาปีละครั้งเองเนาะเดี๋ยวคืนนี้ก็เราจะนอนที่นี่กันนะคะแต่ว่าพ่อบ้านเราเนี่ยเขาจะออกไปหาเพื่อนเขานะคะเพราะว่าเขานัดกันกับเพื่อนเขาที่เอามันมาให้เนาะก็นัดกันคืนนี้เขาจะไปกินเลี้ยงกันอีกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็พาลูกๆไปกินข้าวมาแล้วต่อจากนี้ก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆแล้วก็ไปกินเลี้ยงกันกับเพื่อนๆนะคะก็ต่อไปก็จะมีเหลือแค่แม่แล้วก็ลิงอีก3ตัวนะคะอยู่ที่โรงแรมกันนอนกัน4คนนะคะแล้วเดี๋ยวพ่อบ้านน่าจะกลับมาดึกๆเนาะ น่าจะนู่นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นแหละนะคะ เขาจะไปโอฟุโรใหญ่กับพ่อข้างล่างนะคะ ส่วนแม่กับเซริกะก็เดี๋ยว อาบน้ำในห้องเอาเพราะว่าแม่ ไม่ไปลงโอฟุโรใหญ่ <laughs> เพราะว่าแม่เขินนะแม่ไม่อยากแม่ไม่กล้าไปลงโอฟุโร กับคนอื่นเด้อ
あれがつくから。あれ、2階だっけな。
ไปไป เซรีจะใส่รองเท้าไปไหนลูกฮะどこ行くのจะใส่รองเท้าไปไหนคะ จะใส่รองเท้าไปไหน <laughs> เอาโตซังจะไปแล้ว bye bye โตซังไปอ่ะ bye bye 楽しんでね bye bye เซรีไม่ไปค่ะเซรีอยู่นี่ เซรีไม่ไปค่ะ気をつけてねはい bye bye เว้ยไหนดูสิ
行きたい。
แค่いけないよお父さん友達とだもんテレビ見よう。うん。จิบเบียร์ต่อกันจ้ะ ตอนนี้ <laughs> อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย โอเดี๋ยวเสร็จมานี่ มาหาแม่มา มานั่งกับแม่ เซรีโตจังไปไหนคะโตจัง โตจังไปไหนลูก
どうぞ、かもの。
<laughs> โตจังบอกโตจังไปซื้อของ <laughs> โตจังไม่ได้ไปซื้อของ โตจังเนี่ย友達に会いに行ったの。
はい。
อืม友達ไปหาเพื่อนค่ะ กินเบียร์เมื่อกี้ที่ร้านมันไม่ถึงใจ ก็เลยแวะซื้อ จากร้านสะดวกซื้อมา เพิ่มอีกกระป๋องหนึ่ง ก่อนนอนนะคะ จะได้หลับสบาย <laughs> เด็กๆนั่งดูทีวีกัน เคน เคน เคนทำอะไรคะ เคนตองทำอะไรคะ เคนตองมานี่มา ไปเด้ เคนโตโตซังไปไหนโตซัง โตซังไปไหนคะ รู้ไหม
若者友達だから。
友達ところนี่รู้ด้วยว่าไปหาเพื่อน
うん。友達ころ。
ไปหาเพื่อน พ่อไปหาเพื่อน นานๆเขาได้เจอเพื่อนเก่าเนาะก็ได้เจอเพื่อนเก่าเขาแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็เลยต้องปล่อยให้เขาไปเฮฮาปาร์ตี้ตามประสาเพื่อนเขาก็จะได้แบบว่าได้ relax ได้อะไรของเขาไปนะคะ ส่วนเราก็ดูลูกนะคะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ลูกดูทีวีอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาลูกเข้านอนแล้วนะคะ ถ้าเกิดรายการนี้จบ มันเป็นรายการตลกพี่ทาคุมิเขาชอบดูมากสำหรับวันนี้นะคะ ขอเข้านอนก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปไหนกันต่อ明日どこ行く
水族館ね、明日は水族館に行くんだ。
明日どこ行く<laughs> どこの水族館？どこの水族館？
楽しみ。おたる。
ค่ะก็อย่างที่พี่ทาคุมิบอกนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่โอตารุกันนะคะ ไว้เจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเมืองโอตารุค่ะ Good ค่ะทุกคน บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ また
あ
僕寝るところなの。あ、どこ？